ประวัติศาสตร์มันก็บอกอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
นายกสี่คนที่ผ่านมาก็ล้วนแล้วอยู่ใน Enterprise ของเพื่อไทย <laughs> ในหลายๆ generation
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องน่าเศร้าที่ก็จบเหมือนกันดิฉันคิดว่าครั้งนี้ถ้าเทียบกับกรณีของคุณเศรษฐาเนี่ย
อืม
ก็จะเห็นว่าหนักกว่าเยอะแน่นอนเรื่องซื่อสัตย์สุจริตหรือมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยมันไม่มีมาตรฐานอยู่แล้วมันอยู่ที่ดุลพินิจของตุลาการแต่ถ้าเราเทียบเคียงการใช้ดุลพินิจกรณีคุณพิชิตกับกรณีคลิปเสียงฮุนเซนเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะเห็นว่าความหนักหนาคืออย่างนี้นะเรื่องดุลพินิจเราไม่รู้หรอกว่าศาลจะคิดอย่างไรแต่อย่างน้อยที่สุดวันนี้ข้อเท็จจริงยุติข้อเท็จจริงยุติก็คือคุณแพทองธารยอมรับว่าเป็นเสียงคุณแพทองธาร
ครับ อืม
ทั้งหมดเป็นเหตุการณ์จริงโทรไปหาจริงยอมรับด้วยว่าเป็นตัวเองโทรไป
อืม
โดยใช้โทรศัพท์มือถือเพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงน่ะมันยุติทั้งหมด
ครับ
ก็เหลือแต่ดุลพินิจของศาลว่าจะเห็นว่าสิ่งนี้เนี่ยถือว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์แล้วก็ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ซึ่ง
อืม
ถ้าดูจากประวัติการทำงานที่ผ่านมาของศาลรัฐธรรมนูญดิฉันคิดว่าเป็นอื่นได้ยาก